สวัสดีครับพบกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ วันนี้มาเบิ่ง รถหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยครับไถกบนะครับเนาะ มาเบิ่งอุปกรณ์ของเพิ่นเนาะครับ นี่นะครับ ใส่ปุ๋ยได้เทละลูกลูกกัวนะครับเนาะ ผมเลยต้องตวงหนาต้องตวงหนาไว้ เป็นรถ L สามหก นะครับคูโบต้า L สามหก ครับกับล้อแต่งเนาะครับล้อแต่งล้อยกสูงเนาะ นี่นี่เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเนาะ ความอลังการเนาะครับ ถึงเวลาเพิ่นเลี้ยวเนาะ
ยากแน่แต่ตอนเลี้ยวนั่นแหละ
ว่าครับ
ล้ออยู่ใกล้กันนะ
โอ้
แม่ดีดีว่าจะรถมันอยู่ไหนบอก
ดีเนาะ
แล่นไปทาน แต่ว่ามันเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยว
นี่ครับโอ้โหครับ เครื่องหว่านปุ๋ยเนาะ หว่านปุ๋ยกับไถกบตอนะครับเนาะ เป็นรถ L สามสิบหก นะครับ ใส่ล้อใหญ่เนาะใส่ล้อล้อสูงครับ โอ้สูงจากพื้นหลายครับ สูงจากต้นมันขึ้นมาเลยนะครับเนาะ สบายเลย โอ้เร็วครับเร็วเร็วเร็ว กำลังรถบ่มีอืดเลยเนาะครับเนาะ โอ้ล่องใหญ่ครับครับ เบิกกบเนาะครับเนาะเพิ่นเบิกออกเบิกกบได้เบิด โอ้สบายครับแบบนี้ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปพร้อมเนาะ ใส่ปุ๋ยไปนั่น โอ้สบายเลยครับ โอ้เร็วครับเร็วเร็วเร็ว โอ้มันไปแบบสบายสบายนะครับบ่ฟรีบ่อย่างเนาะ ล้อมันใหญ่นะครับ มันล่องสูงไปนี่ สบายครับขี่ล่องมันเบิ่งเนาะครับ โอ้ล่องมันใหญ่เลยครับ กบเนาะ เป็นไถเบิก โอ้ล่องมันกำลังงามครับ งามงามงาม ไปแล้วครับโอ้เดี๋ยวสู้มันเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ โอ้ยสบายเลยครับ โอ้ไปกลายเป็นรถคันใหญ่คันสูงนะครับเนาะ ก็เพิ่งเคยเห็นครับโอ้ใหญ่ครับครับ สูงครับนะครับเนาะตัวนี้สูงครับ เป็นล้อของสร้างท่องบ่ครับสร้างท่อง อุปกรณ์ของสร้างท่องเนาะ โอ้สบายครับ มาแล้วครับ โอ้ยสบายครับสบายเลย มาแบบนิ่มๆนะครับเนาะ มาแบบนิ่มๆเลย โอ้ล้อใหญ่ครับ สูงเลย สูงสูงซ้ำไฟท้ายเลยนะครับ ไอ้ไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวที่สูงเห็นบ่ครับ สูงซ้ำไฟเลี้ยวเลย สุดยอดอีหลีครับ อุปกรณ์สร้างห้องนะครับเนาะทั้งทั้งเซตนะครับ งามครับงามงาม สุดยอดรถเลยครับ ถ่ายเบิ่งเนาะพอดีผ่านมาพ่อนะครับเนาะ อาจสิบ่นิ่งนะเด้อครับเด้อ งามอีหลีครับ แต่เราอยากได้เลยครับ อุปกรณ์เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ โอ้สุดยอดครับ
สิไปไถให้บ่
ครับ สิไปไทยให้
เขาไปซื้อไปทั้งคนน้ำเสีย
ครับน้องสีหมดแล้วครับ
น้องสีดิ
ครับ โอ้
ต้องหยังต้องเจ้า
สุด ต้นไทยชาแนล
รถไทยดิ
ต้นไทย
เนี่ย
ครับปากช่องน้ำอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เออ ไปไปซื้อมามือสองสองแสนห้าตอนนี้ตัวนี้
อ๋อมือสองป่ะ
ตัวนี้ มันก็สามหมื่นกว่าแล้วแต่หนามันนะ
โอ้ โอ้ครับครับ
จะเต็มชุดเลยเด้
ครับ
สามหมื่นประมาณสามหมื่นแปดสามหมื่นเก้านี่แหละ
แสนกว่า โอ้
ตัวทั้งปุ๋ยนี่ก็สี่หมื่นกว่า
ครับครับ
เงิน แถมมันต้นอยู่สองร้อย
โอ้
แต่ชุดชุดนี้เด้
ครับครับครับสุดล่อเนาะ
เขาไปซื้อมามาไว้ต่างหากนะ
โอ้สุดยอดที่ลีครับ
มันมามีคนเห็นให้
สุดยอดสุดยอดแบบนี้เร็วครับแบบนี้เร็ว โอ้สุดยอดครับ เจ๊ ไป ไปไปเกียร์ไหนเนี่ยไอ้ ไปไปเกียร์ไหนเนี่ย
โลซี
โลซีโอ้เร็วเนาะ
ฮะ
คือเร็วครับแท้
ไอ้โลซี
ป๊าด
มันลอยใหญ่เนี่ย
โอ้เร็ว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  โอ้ใส่ใส่โลซีเนาะครับโอ้เร็วครับ ตามพอท่านครับตามพอท่าน
ไอ้โลสามนั่นไอ้ไอ้ต้น หลงข้างหลงข้าง
ไปไปไปผิดแถวครับผิดแถว
รถน้อยกัน กันต้องไปเดี๋ยวนี้มันติดเขาก็ได้
ครับ ไปแล้วครับ ไป สุดยอดที่ลีครับ ครับสร้างไทยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝาก ช่องต้นไทยชาแนลน้ำนะครับเด้อ ชมเมืองเนาะครับเนาะ โอ้สุดยอด ไปนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ งานออกมาสวยครับ งานออกมาสวยเลย นี่นะครับเมืองร่องนะครับ มีไถเบิกไถเบิก แล้วก็ไถกบนะครับเนาะ ออกมางามครับ ไปแล้วครับรีบๆแล้วเนาะ ครับฝากช่องต้นไทย ชาแนล น้ำนะครับเด้อ สวัสดีครับ